ใช้งานง่ายมากนะครับ ถืออย่างนี้ไปตกหมึกได้เลยนะครับ ตัวกล่องนะครับใส่ได้ถึง สามสิบสอง ช่องกันเลยทีเดียว มันจะมีเนี่ยฝั่งแถวละสีนะครับ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สอง สี่ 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 หก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ เนี่ยรวมกัน สามสิบสอง ช่อง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันแกะอย่างนี้ได้ด้วย สวัสดีครับ วันนี้เราให้มากับกล่องนะครับ เอาใจสายตกหมึกกันบ้างนะครับ กับเจ้ากล่องทาง ProHunter นะครับ ชื่อรุ่นว่า เอส คิว สามสอง นะครับ ตัวนี้นะเหมาะเลยสำหรับลูกค้าที่ไปตกหมึกนะครับ เวลาไปใช่ไหมหมึกเวลาเราใช้พวกโยตัวชบาเนี่ยมันทำความสะอาดยากนะครับ บางทีเราตกเสร็จมันดึกแล้ว เราก็ขี้เกียจจะล้างนะครับ หรือล้างมันก็ลำบากทีละตัว อันเนี้ยมาแก้ไขปัญหาให้แล้วนะครับ กับเจ้า เอส คิว สามสอง นะครับ ตัวก่อนอื่นนะครับ ตัวกล่องเนี่ยมันจะมีหูจับแบบนี้เลย หูจับนะครับ สะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับ นี่เลยปึ๊บ ใช้งานง่ายมากนะครับ ถืออย่างนี้ไปตกหมึกได้เลยนะครับ ตัวกล่องนะครับใส่ได้ถึง สามสิบสอง ช่องกันเลยทีเดียว มันจะมีเนี่ยฝั่งแถวละสีนะครับเนี่ยรวมกัน สามสิบสอง ช่อง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันแกะอย่างนี้ได้ด้วยปึ๊บฮ่าสมมุติว่าโยบางตัวมันเบอร์เล็กใช่ป่ะ เบอร์เล็กๆ เราเอาตัวเนี้ยถ้าเอามือล้วงเข้าไปมันก็ลำบากติดมืออย่างนี้ เราสามารถหยิบแผ่นกลางนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็หยิบโยมาใช้ก็ได้นะครับ ตัวกล่องด้านในนะครับ มันก็จะมีช่องไว้สำหรับล้าง Clean Service นะครับ เวลาเราเล่นเสร็จใช่ไหมเราก็เอาจุ่มน้ำในทั้งอันเลยสะบัดน้ำนิดเดียวครับ ให้ตัวพวกคราบขี้เกลือเนี่ยมันละลายออกไป ขี้เกลือจากน้ำทะเลนะครับ แล้วก็เอาไปผึ่งลมนะครับ แป๊บเดียวสะดวกสบายมาก เจ้า เอส คิว สามสอง เนี่ยเป็นกล่องที่เรียกได้ว่าครบมากสำหรับงานตกหมึกนะครับ หรือบางคนบอกว่าพี่ผมอยากให้มันเป็นออปชันเสริมสำหรับพวกกล่อง เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ ใส่ได้เหมือนกัน เวลาใช้ก็ง่ายๆครับ เอาตัวนี้ออก มันเอาออกไม่ยากครับ สมมติบางคนบอกไม่อยากหิ้วตะกร้าใช่ไหม อยากเอาไปเป็นแบบของแต่งในกล่องทำได้เหมือนกัน เราก็เอาหูตัวนี้ออกนะครับ นิดนึง หูตัวนี้เก็บดีๆนะ เดี๋ยวหาย แล้วก็ใส่ไปในกล่องนะครับ เจ็ดศูนย์ห้า เนี่ยบอกเลยว่าฮิตมาก ขายดีใช่ไหม ของแต่งเขาเยอะนะครับ กล่องมันจะโล่งๆแบบนี้ เราก็เอาตัวเนี้ยทั้งอันนะครับ ยัดลงไปปึ๊บ พอดีเป๊ะนะ เห็นไหม พร้อมแล้วไปตกหมึกนะครับเท่ๆ แล้วก็ปิดฝานี้ไปได้เลย ด้านบนก็ใส่อาจจะเป็นพวกสายหน้านะครับ ตัวเบ็ดอะไรก็ได้ง่ายๆนะ แล้วก็ไปตกหมึกได้เลยในเซตนี้เซตเดียวนะครับ เป็นของแต่งก็ได้นะครับ หรือบอกว่าเฮ้ยพี่ผมยังไม่มี เจ็ดศูนย์ห้า ผมมีแต่ตัว เอส คิว สามสอง นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เอาแค่ใบนี้ใบเดียวไปตกหมึกได้ แล้วเราก็ประกอบประกอบหูเขาเหมือนเดิม หูเขาประกอบง่ายนะครับ เข้าง่ายมากเลยแบบนี้ อ่า มีตัวล็อกนะครับ สองฝั่ง เดี๋ยวนี้สาวๆชอบตกหมึกครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ไปกันได้ทั้งครอบครัวนะครับ เราก็ไปได้เลยแบบนี้ ซื้อโยมาใส่นะครับ ให้มันเต็มๆดูสวย แล้วก็เดินไปตกหมึกได้เลย ชอบมากตัวนี้ สองร้อยแปดสิบบาท ใครอยากได้นะครับ จัดได้ในตะกร้า เป็นของแต่งก็ได้ เป็นตะกร้าหิ้วไปแบบนี้ก็ดีนะครับ สะดวกมากสำหรับสายหนวดครับผม ขอบคุณครับ